รู้ไหมคะ ว่าอะไรที่ทำให้เราเสียพลังงานมากที่สุด การไม่ตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 50 something นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจที่เราต้องทำกันอยู่ทุกๆวันนี้แหละค่ะ แต่วันนี้การตัดสินใจที่จะพูดถึงเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจแบบมีพันธสัญญา
คือเป็นแปลว่า
แปลว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบฉันจะเอาจริงๆ ฉันจะสำเร็จจริงๆ ฉันจะต้องเอาให้ได้จริงๆ ฉันจะหายจริงๆ อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะทันทีที่คุณตัดสินใจแบบนั้นนะคะ มันก็หมายถึงว่าเป้าหมายของคุณน่ะบรรลุผลสำเร็จไปแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็คือในจิตใจของเราเองนะคะ ถ้าจะอธิบายแบบตรรกะนะคะ มันก็จะเหมือนว่าเวลาที่เราตัดสินใจ แบบแน่วแน่แล้วเนี่ย เราก็เหมือนกับได้ส่งลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วเมื่อจิตใต้สำนึกของเรารับรู้ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันก็ทำให้พฤติกรรมของเราเปลี่ยนด้วย เมื่อพฤติกรรมเปลี่ยน การลงมือทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณรู้จักเรื่องของแรงดึงดูดนะคะ ถ้าเคยได้ยินเรื่องนี้เนี่ย การตัดสินใจก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆที่คุณต้องการเข้ามา คือยังไงเหรอคะ ก็มันต้องเป็นการตัดสินใจอย่างที่ปั๊กบอกก็คือว่ามันเป็นการตัดสินใจแบบตัดสินใจอย่างแน่วแน่ แล้วเมื่อคุณทำแบบนั้นเนี่ย ทรัพยากรต่างๆที่ต้องการสำหรับเป้าหมายของคุณน่ะ คุณก็จะสามารถเริ่มที่จะดึงดูดมันเข้ามาได้ และก็ทำให้เป้าหมายของคุณน่ะสามารถสำเร็จได้ค่ะ และถ้าอธิบายแบบพลังงาน แรงสั่นสะเทือน vibe หรือว่า vibration นะคะ เวลาที่คุณตัดสินใจแบบแน่วแน่แล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะอยู่ใน vibration เดียวกับเป้าหมายของคุณ และนั่นก็หมายถึงว่าเมื่ออยู่ใน vibration เดียวกัน คุณก็สามารถที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จได้ค่ะ สิ่งที่จะขัดขวางการตัดสินใจมีอะไรบ้างเหรอคะ ก็คือความไม่มั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่ดีพอ หรือความกลัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่มีอุปสรรคสำหรับการตัดสินใจแหละ มีอุปสรรคสำหรับชีวิตเลยค่ะ ถ้าใครมีเรื่องนี้นะคะ แนะนำให้จัดการพัฒนา แล้วก็แก้ไขปัญหาให้มันหมดไปให้เร็วที่สุด เพราะว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ชีวิตเราอะไม่ไปไหนมาไหนสักทีสำหรับการตัดสินใจนะคะ มีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยค่ะ เรียกว่าการตัดสินใจล่วงหน้าค่ะ ซึ่งแป๊กจะไม่แบ่งปันวันนี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอแบ่งปันประมาณนี้นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ ที่ 50 something สวัสดีค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ